คนเนี้ยชื่อฮิตโตมิต้องจำเอาไว้ใครยังงงก็จะเฉลยให้หายสงสัยว่าทำไมทำไมเขาจึงเรียกฉันว่าฮิตโตมิก็ฉันนั้นชอพาะฮิฮิฮิได้ฮิดีส่วนโตนี่มีที่มาจากข้างในเนี้ยใจโตนะเอ้าแล้วมีมันมาจากไหนล่ะคะคุณแม่โถ่ฉันถามมาได้นีนั่นก็คือไม่มีใครเอาพูดงี่เง่ามหย่างฉันใครใครขนาด มาเพื่ศิลปะการรับใช้ที่ต้องมีคนนี้สำคัญที่สุดเหนือผู้ใดก,ก็คือแม่ก็ช่วยด้วย